ผู้ที่มีปัญหาผมร่วงผมบางผมน้อยลามิร่าหยุดผมร่วงเร่งผมยาวโทร 0834484798
รับรู้ข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหววงการพระเครื่องก่อนใคร กับหนังสือพระสุวรรณภูมิ และพบกับอาจารยบูชา พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่จะทำให้คุณได้รู้ลึกเรื่องราวแห่งพลังศรัทธา และลุ้นรับวัตถุมงคลล้ำค่าทุกเดือน พบกันทุกต้นเดือนที่แผงหนังสือชั้นนำ และที่ร้าน 7-Eleven ทุกสาขา หนังสือพระสุวรรณภูมิ ความจริงข้อมูลข่าวสาร ด้วยความเที่ยงตรงยุติธรรม
พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตรา รับออกแบบงานปั้น งานหล่อประติมากรรมไทยสากลทุกชนิด งานพระพุทธรูป เทวรูป รูปเหมือน พระเกจิฝังผมห่มผ้าจริง พระผล พระกิ่ง เหรียญโลหะ และอื่น ๆ รับทำพิมพ์บล็อก ปั๊มเหรียญ ปั๊มผง สนใจติดต่อ 02 804 1974 หรือ 085 122 9921 085 113 3323 และ 084 899 2275
ครับ รายการสัมผัสที่ 6 พบกันอีกครั้งกับมิติที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ วิทยาศาสตร์ จะ เป็นบททัศบัญญัติทัดฐานที่จะหาความจริงเกี่ยวกับทางไสยศาสตร์เนี่ย บางครั้งเรายังหาและพิสูจน์ข้อตรงนี้ไม่ได้สำหรับวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านดอนกระเลน สิ่งที่แปลกๆเมื่อสักครู่ที่เห็นด้านหลัง เราจะพาท่านผู้ชมไปดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นเมื่อสักครู่ครับ
มาเป็นแบบนี้ก็ไม่ดี
เดี๋ยวทำอะไรจะเอาอะไรเดี๋ยวจะทำให้
จะเอาไงก็เอาก็บอกแล้วทำให้ ให้ร่างมันดีๆทำมาหากินได้
เออ
ไฟแสงสีมาแล้วนะใช่ไหม
ลงครับ
มีไฟแสงสีให้ด้วยนะ
มาก็ช่วยกันมี เงินมีทอง จะได้ทำอะไรก็ทำ
ต้องร้องเขาถ่ายรูปสวยๆเนี่ย
เขาไม่เคยเห็น
ร้องไห้ก็ไม่สวยอะสิ
มีไฟแสงสีให้ด้วย
เราเอาโอ้ยเพิ่นเจ้ามาส่งโชคให้เนาะ
แล้วก็ให้ร่ำให้รวย
รำก็รำไป
เจ้ามาส่งโชคให้เนาะ เจ้า เป็นอะไร เจ้าแม่เพียงเจ้าแม่หยัง ฮะ เจ้าแม่โอ้ เอื้อบ่มีใครก็บ่มีวาสนาบ่ ยังไม่ เขาก็บ่รู้ รู้ก็ได้
ก็ไปเอาผ้า
ใครเห็นต้องใส่อันนั้นมาแต่ ตุ้ยไปเอา โอ้คนละคักคนละสวยเนาะ
แต่ลำคนเดียวไปก่อน เดี๋ยวไว้มีพวกลำเอง
ตามมา ตามมาถึงนี่เลยนะ
ถามมาเพิ่นมาเห็นเพิ่นละตกใจเดียวบ่
โอ้ยงามแท้ งามแท้
อืม ตบแม่ติ้งแล้วพอ ตบกับเพิ่นเนาะ
เออ
เอ อ เดี๋ยวเมื่อก็เมื่ออยู่หออยู่ห้องแล้วก็
ทำสวยๆยิ้มแย้มแจ่มใส
ออกจากกระตนกระโตได้ เมื่อก็บ่ให้มีหัวมีหาง
มาร้องไห้
ปลอดภัย
อะไรสว่างแล้วบ่
เออ เออ
เอา เมืองลาวเนี่ยบ่เคยเห็นก็ได้เห็น
นั่นแหละเคยเห็น
โอ้ยบ่เคยเห็นก็ได้เห็นอ้าว
ไอ้พัดจิตไปอยู่แล้วจะเป็นแบบเนี้ย
ฮะ แล้วแหละเจ้า
ลานี่นะลาเมื่อเจ้าบัดนี้ลาเดียวจะเห็นเพิ่นนั่งอยู่นี่นะมา
เอาแล้วมีอะไรจะคุยเขามั่งเปล่า
จะคุยบอกจะคุยคุย
ไหนๆก็มาแล้วนี่
คุยแล้วจะกลับก็ได้
ไหนๆก็มาแล้ว และที่มันเป็นอยู่มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ ฮะ ที่เป็นอยู่ อาจจะ นั่นน่ะ ฮะ เป็นเพราะอะไรขัดอะไรเปล่า
ได้ตัง
ก็เนี่ยเดี๋ยวกลับไปเขาก็ซื้อให้แล้ว เขาบอกแล้วนี่ เดี๋ยวกลับไปเขาจะไปซื้อให้
โปรโมทด้วย
อ่า
และต้องให้เขาหายด้วยนะไม่ใช่มา
เป็นอะไรพอใจแล้วบ่บาดนี้บ่
โอ้โหมานอน
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
แบบนี้ไม่ดี
หือ
เป็นผู้สาว
บ่อันนี้ก็เป็นเทวดานี่เป็นผู้หญิงอันนี้ก็อยู่นี่ก็ได้
เพิ่นเป็นผู้สาว
เออก็ถึกเดียวจะว่าฮู้กันบ่
เออทึกเดียวผู้หญิงกับผู้หญิง
ฮู้กันบ่
หุ่นจักกับเพิ่นบ่หุ่นจักเดียวบ่ วันพระเพิ่นสิมา
เป็นเพียงได้บัดนี้
บ่ให้เป็นเพียงได้ให้อยู่ดีมีแฮงได้บัดนี้มาพบเดียวก็ถามข้าวเดียว
ให้อยู่ดีมีแห้งแหละเมื่อกะเฮ็ดแหละเพิ่นอยากได้เพียง
ช่วยกันให้มีเงินมีทองจะได้
เพิ่นให้ก็บ่จักเลยเนาะว่าอยากได้เพียง
ร่างไม่ได้สบายสบายอยากได้อะไรไม่ได้ประเคนให้
เออถามค่ะเพิ่นอยากได้เพียง
เป็นไหนอยากได้สิสัง ครบแล้วบ่ตะเฮือนตะซานผู้บ่อนอยู่บ่อนเช่าผู้บ่
ขาดหยังบอก
อยากได้ชุด
โอ้อยากได้ชุด
ชุดไทยสวยๆทำแล้วก็ทำที่ตรงที่
ไทยบ่โอ้ อืม
ท่านอยู่จะได้สบาย
สีเขียว
อืม
สั่งอีก
นะสีเขียว
สีเขียว
อืมอืม
สีเขียว เขียวเด้อสี
อืม
เนี่ย
เขียว
สบายผ้าสวยๆจัดให้เลยกลับไป
อืมสบาย ชุดไทย
อืม
บ่
เครื่องประดับเด้
เป็นชุดไทยบ่
ชุดไทยฮะ
เนี่ย
ชุดไทย
ผ้าเนี่ย
เสียง
ผ้าเสียง
ผ้าเบียงเสียง
ชุดไทยสีเขียว
สีเขียว เมื่อก็สิตกสิแต่งให้ ให้อยู่ดีมีแห้งได้ มาแล้วก็ได้ เมื่อพุ่นก็ บ่ให้อยู่ในร่างได้ให้อยู่ในอันเฮือนนะซานนั้นที่อยู่ที่เศร้าอันนั้นแหละเลิกลาออกจากกระโต ให้ร่างนี่ให้อยู่ดีมีแห้งแล้วให้ร่ำให้รวยคือข้าก็ให้ก้าวหน้าแหละ
คือ
ได้สมใจแล้ว
ทำให้ตรงนี้เสร็จแล้วก็ทำที่พักที่อะไรแล้วขึ้นไหว้ทุกวันพระ ก็พอใจตรงนี้ก็ประทาน โชคลาภให้ร่างและให้ครอบครัวของร่างก็ได้มีทรัพย์มาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีตัวได้ถึงตัวของท่านด้วย นะ แล้วตัวผมเองก็ร่างปู่ก็จะช่วยส่งเสริมบารมี ให้ท่านด้วยตรงนี้ด้วยให้ร่างปู่
มารู้จักกัน
จะทำข่าวประชาสัมพันธ์ให้คนมากราบไหว้ได้เงินตรงนี้มาสร้างบุญสร้างมีท่านจะได้บุญได้บารมีตรงนี้จะได้ไม่ต้องทำให้ร่างเขาเจ็บๆอดๆแอดนะ
ให้ส่ง
อ้าว
ร่างทรงก็บ่ได้อยู่น้ำ
ไหนไหนไหนอ้าวไหนไหนแล้วใช่ไหม
อ ยู่นี่หาร่างทรงผู้ชายก็บ่ได้อยู่น้ำ
ไหนไหนแล้วก็นี่คือปีใหม่ว่างั้นเถอะ
ยังมีแต่ผู้หญิง มันก็บ่ปานใดแล้วเนาะบ่พร้อมเพรียงกัน
ก็มา ไหนไหนมาแล้วก็นี่ก็ บอกให้ร่างเลย สัก2 ตัวก็ได้แล้วให้ร่างมีโชค
จ้ะ เคยได้แต่โสด
จะได้ จัดให้ตรงนี้เลย
ได้มีทุนไปซื้อชงซื้อชุดอะไรกันละ
จะได้จัดให้สวยๆเลยอ่ะไหนๆก็มาแล้ว
มันจังได้สม
แพงๆเลย
เนี่ยทุกคนจะได้ร่วมสร้างบุญด้วย
สวย
จัดห้องจัดหับอีก
เอากันห้า
มันต้องใช้ จตุปัจจัยนะ
ทุนทรัพย์
เอาอยู่บอกกัน
เอาสักหน่อยนะช่วยสักหน่อย
กระเบื้องที่ห้อง
เดี๋ยวจะไปดูกระวงกระเบื้อง
ที่
เราไม่ขอมากแล้วแค่2
ทาสี
ตัว เดี๋ยวขอ3 ตัวมันจะมากไปลำบากไป
อยู่นี่จะมีแต่สอง
ใช่ ใช่
มีสามเทื่อ
ขอสองตัวไงได้จะถูกจะได้เอาสร้างบุญสร้างบารมีได้เราก็จะช่วยสร้างบุญ
พอแล้ว มีร่วมเลย
ตัวท่านตัวเจ้าแม่ก็จะได้บุญได้บารมีได้มีอิทธิฤทธิ์ตรงนี้มาช่วยลูกๆหลานๆอีก
ใช่
นี่ถ้าให้แล้วต้องให้เขาให้ถูกนะ ถ้าไม่ถูกนี่ตายเลยอายเขาระบอก มาจากไกลเลยมาให้หวยผิด แล้วใครเขาจะนับถือ ต้องให้เขาถูกๆก็เผื่อเขาจะ
ตรงนี้ตรงนี้
เช่ารถเหมารถไปหาที่บ้าน
วันพระแห้งวันพระใหญ่
ใช่ใช่ใช่ วันพระ
ไม่ได้ผัดกันเมารถเมาลา
มาแล้วสิเห็นรถตามเบิ่ง
ก็จากบูชาอะไรวันนี้เพราะว่าเขาถูกเลือกไง เลือกร่างเขาต้องการอยากให้ร่าง ปฏิบัติด้วย ปฏิบัติ คือถ้าถูกเลือกแล้วไม่ว่าใครก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าเราก็จะต้องน้อมรับแล้วก็ปฏิบัติถือศีลสวดมนต์มั่งวันพระอะไรแบบเนี้ย
ศีลนั่นแหละเอาศีล
จะได้
ห้าก็เอา บ่ได้ฮัดแปด
ไฟ
จุดธูปจุด
เออบ่มีภัยนะเดี๋ยวห่างไง
คืนนอนดูได้ ไม่ได้จักว่าสิมีคนมานำมาฟ้อน
อืม
แล้วก็เตรียมเวทีไว้แล้วนะ
จัดให้ท่านเลย
เนี่ยเดี๋ยวเผื่อเนี่ยให้เขาถูกหวยเนี่ยเผื่อ
เค ยแบบนี้
เดี๋ยวไว้เราทำงานทำการอะไรเนี่ยเผื่อเขาจะเช่ารถไปลำกับเราด้วย
ไปแล้วก็
จะเป็น
เออ
วาน
ไม่
เผื่อเขามีทุนได้ถูกหวยเนี่ยเขาได้ไปลำกับเราที่บ้านนู้น
นี้ค่อย วานนี้ค่อยเป็นได้
ไม่ใช่เราตรงนี้ได้สร้างบุญแล้วเรามีอิทธิฤทธิ์ได้บุญบารมีเราก็บอกเขา ได้สำลิดผลพอสำลิดผล ประชาชนพี่น้องก็จะได้เอาเงินตรงนี้ไปช่วยสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างบุญตัวท่านตัวเจ้าแม่ก็จะไ
มาแล้ว
คนก็จะได้รับไปด้วย
ด้มีอิทธิฤทธิ์ ได้มีอิทธิฤทธิ์แล้วก็จะได้ไม่ต้องมาคือมาทำร้ายตรงนี้มันบาป
อื่นอะไร เช้าหันก็ ก้อนเมื่อฮะ
เขาเรียกว่ามันเป็นบาปมาแฝงแล้วทำเนี้ย
มาถ่ายรูปคนเด้อ
วันนี้แม่เข้าไปที่วัดเปล่าเนี่ย
มันสิติดอยู่บ่ ต้นโพนี่บางคนบ่ติดนะ
ฮะ แม่เข้าไปที่วัดเปล่า
เดี๋ยวผมถ่าย
ฮะ
อยากจะได้อะไรก็บอกมาเลยในส่วนผมเองก็
เข้าไปที่วัดมาเปล่า
ร่างปู่
เห็นโบสถ์ที่กำลังสร้างไหม
เนี่ย
จากยัง
นั่นแน่น่ะ
นั่นตั้ง
บ่เสร็จเพิ่นอยากมาสร้างซอย
วันนี้เราก็มาร่วมสร้างเนี่ยเจ้าแม่ก็ได้บุญบารมีตรงนี้ไปด้วยนะส่วนหนึ่งอนุโมทนาเนี่ย
ทางนี้เขาก็อยากจะให้เสร็จเนี่ยแต่ขาดทุนทรัพย์
และ เนี่ยเราจะ สัญญาว่าเราต้องมา ต่อประสานต่อตรงโบสถ์นี้ให้เสร็จเรียบร้อยเจ้าแม่จะได้บุญบารมีสูง รับรองสบาย
เจ้าแม่อยู่
แล้วเจ้าแม่ขั้นแรกก็เจ้าแม่ก็
เจ้าแม่อยู่นี่มันจะ
จดก่อนเลยฮะ
ใหญ่อยู่ เจ้าแม่
เดี๋ยวเจ้าแม่จะลืม
พิมพิลาไลได้อยู่นี่ฮะ
ตั้งใจเขาให้ดี
แม่นบ่ เจ้าอยู่
เขาจะได้ถูกมี
เจ้าบอก
ทุน
และอีกอย่างเนี่ย ที่อยู่นี้เขาที่ศาลนี่เขาเรียกให้เจ้าแม่อะไรลูกหลานๆก็จะเรียกถูก
เจ้าแม่พิมพิลาไล
อ๋อ
จะอยู่กับเพิ่นไทยผู้ชาย
แต่ว่าที่บ้านนู้นที่บางนะ
แม่ของ
อันนี้ยังไม่บอก
พระพุทธเจ้า
ยัง
ชาติก่อนๆพุ่นน่ะ
อ๋อ
ออกปาก
ยังไม่ยอมบอกแล้วยังไม่บอกนี่แหละ
ยายก็แค่
แต่ชื่อ
ยังบ่ออกปากปานใดได้แต่
ยังไม่ได้เปิด
รำถวาย
คือยังไม่ได้เปิด
ใช่เปล่า
เพิ่นก็ให้ไปเฮ็ดอยู่
แม่
อันนี้เจ้าแม่อย่างคะ
มณฑาเทวีป่ะ
เจ้าแม่อย่างคะเจ้าแม่คะ
ใช่ใช่
โอ้มณฑาเทวีได้
มณฑาเทวี
อืม
ชื่อเพราะ
สวย
นางฟ้าบอกเป็นนางฟ้า
อะไรบนสวรรค์นะ
คนละภพ
เป็นอะไรอยู่บนสวรรค์
เป็นอะไรบนสวรรค์นะตอนนั้น
คนละภพอะนะ
เป็นนางรำ
คือ คนผู้เดียวอันนั้นแหละ
เป็นนางรำบนสวรรค์
คนผู้เดียวอันนั้นแหละ แต่คนละภพภพหนึ่งซื้อในนึงภพหนึ่งซื้อในนึงนะ รู้จักอยู่แล้วมันอยากให้ว่า
ผู้หญิง อยู่ตรงเนี้ยนะ เขาก็เข้ามาก่อนไงจะมาไหว้ต้นโพ
เพิ่นมาเพิ่นสิมาต้นโพต้นนี้ต้นกลางมายืนวางกลาง
ที่เอาชามไปเก็บ ยังไม่ทันอะไรเลยร้องไปเองแล้ว ตอน
เพิ่นมาแต่ละเทื่อค่ะ
คือทางนี้เขาดลจิตดลใจให้มาคือพบปะ
อืม
ในยานสายยานเดียวกันมาพบปะแล้วก็จะ
ค่ะ
มา
นั่นแหละ
สื่อได้
ก็ลำแล้ว
คือได้ทางนี้ก็ได้รำถวายเลย
บ้านเข้ามาเที่ยงคืนกว่า
เออก็เลยรำถวาย
อ่า
มาเข้าเที่ยงคืนกว่า
ตายก็หมด อืมเอาเข้าเต็มได้เลยว่ะเมื่อกี้นี่บ่เข้าเต็มร่างแล้วบ่ ดีใจแล้ว
ให้เขาหน่อย
อืม
อะไร
อันดีแล้วอ่ะ
อ้าว
ออกแล้ว
ไปดื้อๆอย่างเงี้ยนะ
ฮะ <laughs> นั่น นั่น
อะไรอ่ะ
จุดธูปให้แล้ว
ไปไม่ทิ้งอะไรไว้เลย
ยังบ่
ไม่ให้ง่ายๆ
เต็ม 2 ทุ่มก็ ก่อนสิเห็นยายก็บ่สบาย
อ๋อป่วยไม่สบาย
ป่วยเดินบ่ได้เลย
ครับผม
แต่เป็นเวลานั้นคืนนั้น แล้วเราด้วยเดินบ่ได้เลยบัดนี้เดินบ่ได้แล้ว เราไปเบิ่งหมอเขาเจ้าหมอที่เขาเจ้าเป็นเทพมันน่ะ
อ๋อครับร่าง
ปีนั้นมันสิเทพหลาย
ครับ
เทพมาอยู่นำคนหันสิหลายแล้วบัดนี้เรา ไปเบิ่งเขาเจ้าเขาเจ้าเลยว่ามาเกิดเป็นต้นกล้วยทีแหละ
ป่วย
ต้นกล้วยเป็นสองยอดอยู่นี่เนี่ย
อ๋อ
สองยอดแล้วบัดนี้ละพ่อตาหั่นน่ะ แล้วก็เลยเอาพระมาคำเพิ่นเพราะว่าบ่ให้มีเนาะ
อ่าฮะ
มีก็ได้อยู่คันแม่นงัวควายกินเจ้าของสิตายน้ำเขาเจ้าเอาค่ะยายก็เลยเอาพระมาสวดออก เราขุดเอาแล้วเราไปไหลน้ำ
อ๋อคือขุดแล้วก็เอาพระมาถอนคือว่าสวดถอนแล้วก็ไป
จ้ะ สวดถอนแล้วก็เอาพระไปนำคือกันกับเอาศพไปนี่
อ๋อ
เราไปบ่อนน้ำไหลน้ำอันนั้นสิไหลบ่ยากจากเทือ บ่ค่าจากเทือแรงก็มีอยู่หั่นน้ำนะ
อ๋อ
ห้องหั่นนะ แล้วเอาไปไหลนะหั่นแล้วยายก็เอาขันห้าให้ถ้าอัน สิเกิดมาค้ำมาคูณหั่นล่ะให้ลบคืนมาเกิดกับยายอีก
อ่าฮะ
ถ้ามาอันนำเคาะนำเข็นมาให้ อันยายก็บ่เอา
อือฮึ
ยายให้ไปเกิดกับคนอื่นโลดไปอยู่คนอื่นบ่ต้องมาหากัน
อ๋อ ครับผม
ถ้าสิมาค้ำมาคูณจังลบคืนมาเกิด น้ำยายอีกยายก็ว่าสิแหละลูก
ครับ อ๋อ
บัดนี้เรายายหลุดเป็นยายหลุดเดินบ่ได้เลย
ครับ
เดินบ่ได้เลยว่าอันเอาไปเบิ่งหมอนุมันเป็นเพียงคือเดินบ่ได้คือดีๆอยู่คนก็ได้ หลุด ยายก็อายุก็ยังบ่หลายเนาะว่างนะฮะ
ครับ
แล้วก็ยังอยู่คบกันอยู่แล้วนี่โดดไปเบิ่งโลดเพิ่นว่าอันมีของดีมาเกิดนำเจ้า
อ๋อที่บ้าน
ที่อันเก่านั่นแหละว่าซั่นแค่เคยมาเกิดนำอยู่หากที่เจ้าเอาหนีบัดนี้เพิ่นเรามาเกิดเป็นต้นโพว่าซั่นแล้วอยู่เคิ่งบ้านเด้อ
อ๋อ อ๋อ
ไปละหาเบิ่งรถว่าซั่น
อ๋อ
อันเจ้าเมื่อให้เราแต่งขันห้ารถแล้วเราก็ย่างได้ดอกมาก็แต่งขันห้ารถย่างได้
อ๋อเดินได้เลยปกติ
เลย ลงมาหาบัดนี้
อืม
ลงมาหาเราเห็นหน้าปลายไม้ ไม้ตาย
อ๋อ
ไม้ตายเฮ็ดพื้นหั่นน่ะตาเฮ็ดพื้นก็เป็นท่อน แค่ซอกนี่แหละเอามาตั้งฮะ
ครับ
ตั้งกระถางเปื้อเทียนหรือมาอยู่เที่ยหน้าปลายนี่
อืม ก็กี่ปีแล้วครับ
ต้นน้อยๆ113
13ก็44ปี ที่อายุของต้นโพที่มาเนี่ยเขาเรียกว่ามีของดี ที่ครั้งแรกเป็นต้นกล้วย เราถอนออกไป
ค่ะสองยอด
ก็ เสร็จแล้วก็ท่านก็อยากกลับมาอยู่กับเราอีกคราวนี้มาในลักษณะเป็นต้นโพ
จ้ะ จ้ะ เป็นต้นโพ
ซึ่งมาสามต้นเลย
คือ ค่ะคือ
มาต้นเดียวก็
ต้นเดียวก่อนนะ
มาต้นเดียวก่อน
อ๋อครับ
แล้วเราต้นเล็กนี่จักมาเวลาไหนยายก็ฮอดบ่ได้ใส่ใจ
อ่าฮะ
จักไงเวลาไหนบัดนี้คือเท่ากัน
คือลืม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 ไปนี่ก็
คือใหญ่ซำนี้
ดูดูปั๊บโตก็โตเท่า
โตเลย
กันเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
อืม
แต่มันเล็กอยู่ได้ทีแรกค่ะ ก็บ่เท่าเลยขอโทษเถอะบ่ได้แง้นก็แค่ทำขานี่
อ๋อทำขา แล้วที่มาเนี่ย ได้ดูจากหมอเขาดูแล้วเนี่ย เขาได้บอกว่า เป็นร่างหรือเป็นองค์เทพองค์ใด
เป็นองค์เทพ องค์เทพ
องค์เทพชื่อว่าอะไรครับ
ชื่ออัน แม่พิมพิลาไลย
แม่พิมพิลาไลยครับ
จ้ะ
อืมแล้วก็มาเนี่ยหลังจากที่ท่านได้มาอยู่ที่บ้านเราเนี่ยท่านได้ประทานอะไรเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือโชคลาภให้เรามั่งไหมครับ
โชคลาภมาให้อยู่
ให้บ่อยๆใช่ไหมครับอ๋อ
จ้ะ อันนี้ก็เพิ่นใช้ผู้ชายนี่อันเสียก็โอ้ยมันบ่มีอันสิโมบุญโมทานแล้วจุดธูปจุดเทียนนี่แหละเฮามาไหว้วันพระวันหยังนี่ก็เฮาก็ไหว้เฮ็ดอะไรเนาะเพิ่นก็ร่างทรงก็ตายแล้วแต่เข้าร่างของเพิ่นพุ่นเพิ่นใช้ผู้ชายผู้ใดบ่ได้เข้าร่างยายได้
อือฮึ ครับผม
รถมานี่รถ อันทานให้ผู้ข้าแหน่ แต่มันทำบ่ได้หลายจักเทื่อ
ก็แสดงว่าคนในหมู่บ้านละแวกใกล้กับหมู่บ้านดอนกะเลน ก็ต่างที่ได้ยินเกียรติศักดิ์รู้
จ้ะ จ้ะ
ก็ได้มากราบไหว้ขอและก็ได้สมปรารถนาด้วยใช่ไหมครั้บ
ตั งแต่ได้อยู่ตั้งแต่ปลุกบ้านขึ้นนี่ยายสิทำบุญทุกปี
ครับ
ปีใหม่นี่สิทำเลยวันที่ 2บ่ได้ไปเว้าไปก้าวไผวันที่2ล่ะ
นะฮะ
คนที่มีองค์เทพคือกันนี่สิมาหมด
เขาจะมาที่นี่ใช่ไหม
ระหว่างนี่จ้ะสิมาช่วยกันนะ
อ๋อ ช่วย
เพิ่นไทยผู้ชายเพิ่นก็ไปที่เขาเจ้าก็ได้นะ วันที่2นี่วันที่2ที่เฮ็ดทุกปี แต่วันที่1นี่พระเพิ่นบ่ว่าง แต่ก่อนเราเฮ็ดวันที่1แล้วบัดนี้เรา พระเพิ่นละให้ย้ายไปวันที่2วันที่1เพิ่นก็จะอยู่ในวัดเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ เลยย้ายมาวันที่2เดี๋ยวคนก็โอ๊ยเชิญมาหมดบ้านนี่เขาเจ้าก็เพาะลำถวายในนี้แหละ
อ๋อลำเต็มเลยนะจัดงาน
ลำถวายของยาแก้วมุงก็เคยค่ะ
คือลำถวายท่าน อ๋อ
หวายเพิ่นเอาเรียกผลไม้เก้าอย่าง
คือ ลักษณะเมื่อสักครู่ที่มานี่ก็คือลำถวายจะลักษณะแบบนี้ใช่ไหมลำ
ค่ะ จ้ะ จ้ะลำคือเพิ่นนี่แหละ
แล้วแต่ว่าแต่ละคนก็จะกี่รอบแล้วก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะแต่อันเพิ่นแท้ผู้ชายซื้อคันได้ลำแล้วก็เขาเจ้าก็ถามแหละ อัน ให้โชคเขาเจ้าแหละก็เว้าออกปากมาเลย
อ๋อคือ
ยายนี่แค่ตะลำซื่อๆ เพิ่นแท้ผู้ชายซื้อโอ้ยเข้าล้างเต็มมาแล้ว เรา
อ๋อ
จนพอเราตาย แต่ก่อนเราก็เข้าที่แรกก็มีคนหลั่งมาเบิ่งแล้วเราบ่รับแขกบัดนี้ เพิ่นบ่ได้อยากดังนะคือบ่ได้เว้ากันคนพ้อง
อ๋อ คือองค์ท่านก็
อืม
มาอยู่เนี่ยคือก็ไม่อยากจะ อะไรแต่ว่าความที่
อืม
คนเขาได้รู้พูดกันปากต่อปาก
อืม นั่นแหละ
ทำให้
คนมา
ความที่ชื่อเสียงท่านก็เริ่มกระจายไป
จ้ะ แต่เราก็บ่เคยว่าผู้ใดมาก็เราสิพาเขาเจ้า อัน ให้เขาเจ้าเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่นี่บ่เคยเว้าแต่ให้เขาเจ้าจุดธูปเอาเอง
อืม
แต่ผลไม้เก้าอย่างอะนะบ่ให้ยาคันได้สมมักสมหมายแล้วให้เขาเจ้ามาถวายน้อยหลายก็ได้
ครับ คือทุกท่านที่มาขอองค์เจ้าแม่
อืม อืม จ้ะให้เฮ็ดเอาคนเดียว
ถ้า คือถ้าสำเร็จก็ต้องเอาผลไม้เก้าอย่างมาแก้
อืม อืม มีเท่านั้น
เท่านั้นคือท่านก็จะไม่หวังอะไรมากจากตรงนั้น
ค่ะ จ้ะ
ก็จะสำลิดผลทุกท่านไป
ทุกท่าน
ครับท่านผู้ชม สิ่งที่ท่านผู้ชมได้รับฟังจากคุณยายท่านนี้ที่บ้านของท่านมีต้นโพเกิด3ต้น ซึ่งเป็นเทพมาประทานพรให้ลูกๆหลานๆได้อยู่เย็นเป็นสุขครับ
แต่อันคันแม่น